เราอาจจะเจอกันครั้งแรกนะครับ อยากจะบอกว่าดีใจมากๆนะครับผม หนึ่งเพลงสุดท้าย ของผมก่อนจะจากไปวันนี้ครับ มีแต่เพลงเศร้าเนาะ เพลงนี้ไม่รู้ว่าหลายๆคนเคยฟังไหมครับ ชื่อเพลงว่าแค่ของเลียนแบบนะครับ เราทุกคนอยากเป็นตัวจริงกันทั้งนั้นแหละ แต่แน่นอนว่ามันไม่มีใครที่จะสามารถเป็นตัวจริงได้ ได้ทุกคนหรือได้ตลอดเวลาครับ เป็นกำลังใจให้ครับ มอบเพลงเพลงนี้ฮะ แค่ของเลียนแบบครับผม ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
อ้าวไม่ร้องคนเดียวแล้วเหรอ
ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับข้างหน้าฮะ
อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไป อาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไป ไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตา ต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอ